รูปนี้นะครับดำได้เดินก่อนครับดำเดินให้รอดครับ ข้อควรระวังนะครับ อย่างงกนะครับ ถ้างกเนี่ยไม่สามารถรอดได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอดทุกกลุ่มนะครับ แต่ว่ากลุ่มที่เรารอดต้องเป็นกลุ่มหลักที่เราเลือกไว้นะครับ เฉลยนะครับดำเริ่มจากการสกัดจุดครับ ขาวเชื่อมครับ ดำต่อลงมา แล้วก็ขู่สร้างห้องที่2นะครับที่ A18 แน่นอนขาวต้องไม่ให้สร้างห้องที่2แน่นอนครับ ดำปิดลมหายใจของขาวนะครับ ขาวอาตาริ รูปนี้ห้ามงก4เม็ดตรงนี้เด็ดขาดนะครับ ถ้างกเนี่ยตายหมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปนี้ก็อาตาริกลับไปได้เลยครับ4เม็ด ขาวกินดำกินครับ รูปนี้ ดำรอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าดำเนี่ยมีมิอายแปลว่า2ทางรอดนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าขาวสกัดจุดดำ ดำก็ อาตาริจับกิน3เม็ดของขาวนะครับ ก็จะได้เป็นห้องที่2ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่า ขาวเชื่อมดำก็สร้าง3ห้องเลย อย่างนี้รอด 100% นะครับ โอเคครับสำหรับโจทย์นี้ก็เท่านี้นะครับ พบกับโจทย์หน้านะครับ สวัสดีครับ